สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการชงปั่นลั่นร้านค่ะ เป็นรายการที่จะพาทุกคนนะคะติดตามเมนูเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ เพื่อต้านภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะแล้วก็ยิ่งช่วงนี้นะคะ มีทั้งโรคระบาดนะคะ แล้วก็อากาศเนี่ยเปลี่ยนแปลงบ่อยด้วยนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้มาทำเมนูเพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยค่ะแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้ววันนี้ก็จะพาไปทำเมนูสมุนไพรนะคะ ซึ่งจะทานได้ทั้งเมนูร้อนแล้วก็เมนูเย็นนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยนิวไม่ได้ทำเองนะคะ นิวจะมีมือชงอันดับหนึ่งของพิพิธภัณฑ์นะคะ มาทำเมนูเครื่องดื่มให้ทุกท่านได้ชิมกันนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับนะคะพี่บานะคะ ที่จะมาทำเมนูเพื่อสุขภาพได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะนี่นะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็คือพี่บานะคะ วันนี้พี่บาจะมาทำเมนูอะไรให้คุณผู้ชมทานคะ
เมนูที่จะมาทำเนาะก็เป็นตะไคร้ใบเตยนะคะใช่
เป็นน้ำตะไคร้ใบเตยนะคะ
ใช่
ที่บอกไปเมื่อเบื้องต้นนี้นะคะ จะเป็นเมนูที่ทานได้ทั้งเมนูเย็นแล้วก็เมนู
ร้อนใช่ค่ะ
ร้อนนะคะ เราเริ่มต้นที่แนะนำวัตถุดิบกันเลยดีกว่าไหมคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ได้ค่ะ วัตถุดิบตัวแรกเนาะนี่เลยค่ะ
วัตถุดิบตัวแรกจะเป็น
ตะไคร้ ตะไคร้นะคะ
ตะไคร้นะคะ ตะไคร้นะคะจะมีสรรพคุณหรือว่าคุณสมบัติก็คือช่วยล้างพิษในร่างกายนะคะ แล้วก็ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรง ซ่อมแซมระบบประสาทอะไรอย่างนี้ให้เราด้วยนะคะ ตะไคร้นะคะ แล้วมีอะไรอีกไหมคะพี่บาที่จะแนะนำเพิ่มเติม
อ่าก็เช่นช่วยลดอาการอักเสบในแบบปวดฟันปวดตามข้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะปวดกล้ามเนื้อใช่ใช่
ก็ก็คลายในเรื่องของอาการปวดด้วยนะคะนี่ก็คือ
ใช่ ก็บรรเทาได้ค่ะ
ตะไคร้นะคะ อันนี้จะเป็นพระเอกของเมนูนี้เลยนะคะ แล้วก็ต่อไปเลยค่ะพี่บา
อย่างที่สองก็จะเป็นใบเตยนะคะอันนี้หยิบได้เลยค่ะ
อันนี้ใช่ไหมเอ่ย ใบเตย ใบเตยก็คือนางเอกของเมนูนะคะ นี่ใบเตยนะคะ
ใบเตยนะคะจะเป็นใบเดียวนะ
ใบเตย ใบเตยช่วยในเรื่องของการบำรุงหัวใจนะคะ แก้หวัดด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเอาใบเตยนะคะ ไปทำขนมเป็นเมนูอาหารด้วยนะคะ เพราะว่ากลิ่นของเขาเนี่ยหอมนะคะ พี่บามีอะไรแนะนำเพิ่มเติมไหมคะ ใบเตยมีคุณสมบัติอะไรบ้าง
ช่วยรักษาการเลือดออกตามไรฟันได้ด้วยนะคะอันนี้บรรเทาได้บ้างเนาะ
โอเคค่ะ ดีมากเลย แล้วก็ต่อไปค่ะวัตถุดิบต่อไป อันนี้เดี๋ยว
โอเคใบเตยอย่างที่สามนะคะก็จะเป็นอันนี้น้ำเปล่านะคะ
น้ำเปล่านะคะ
น้ำเปล่าค่ะ
แล้วก็สุดท้ายเลย
สุดท้ายจะเป็น น้ำตาลทรายแดงนะคะใช่ตัวนั้น
อ๋อ น้ำตาลทรายแดงค่ะ วันนี้เราใช้วัตถุดิบทั้งหมดเท่านี้เราก็จะรังสรรค์เม่นูเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพได้เลยใช่ไหมคะแล้วก็มาลงมือทำกันเลยดีกว่าไหมคะ
ใช ได้เลยค่ะมีสี่ตัว ได้ค่ะ
ทำอะไรคะอันดับแรก
โอเคขั้นตอนแรกนะคะตะไคร้
ตะไคร้ค่ะ
ตะไคร้เนี่ยก่อนเราจะมาทำนะคะเราก็ล้างให้สะอาดนะคะตัดหัวตัดท้ายเนาะ
ค่ะ
โอเค
แล้วทำยังไงต่อคะ
แล้วทีนี้ก็คือเราก็จะใช้เป็นสากอะค่ะ
จาก
หรือว่าเป็นด้ามมีดหรืออะไรก็ได้นะคะเราก็จะมาทุบใช่ได้เลยค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะสากกระเบือนะคะ
เราก็จะมาทุบนะคะทุบให้พอแตกๆนะคะ
ทุบนะคะทำเลยนะคะทุบเลยนะโอเค
ทำได้เลย ค่ะโอเคพอแล้วค่ะแตกประมาณนี้เนาะแล้วก็หั่นเป็นสักประมาณสามท่อนนะคะ
โอเคนะคะ แล้วก็โอ้
มีดเราจะคมนิดนึงนะคะโอเคส่วนตรงเป็นใบเรายังไม่เอาเนาะ
โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อย
ค่ะ
แล้วเราก็ใส่หม้อนะคะ ที่เราจะไม่ใส่ไปทั้งต้นเราจะทุบเลยเพราะว่าจะได้ให้สรรพคุณของตะไคร้ให้กลิ่นให้สีนะคะจะได้ออกได้ดีนะคะ
อ๋อที่เราต้องทุบก่อนเพราะว่ามันจะได้มีกลิ่นออกที่แบบ
ใช
ออกชั่ดๆอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็ใส่พระเอกลงไปแล้วนะคะต่อไปคือนางเอกค่ะพี่บาเป็นใบเตยนะคะใช้กี่ใบคะหยิบมาเลย
ใช่ค่ะ ใบเตยก็สักห้าใบนะคะเดี๋ยวหยิบให้เลยค่ะ
โอเคค่ะ เราทำยังไงกับใบเตยคะอันนี้
ใบเตยนะคะไม่มีแล้วค่ะเอาค่ะพี่เนียว ขยำขยำนิดนึงค่ะ
ขยำขยำใช่ไหมขยำเพื่อ
ใช่ขยำนิดนึง ก็คือกลิ่นมันจะได้ออกดีนะคะมันจะเป็นกันใช่
จะได้มีกลิ่นนะคะแล้วก็เวลาเราพันมันก็อุ้ยเวลาเราพันก็จะแบบง่ายนะคะอย่างนี้
ใช่ พันได้เลยค่ะ
กี่ทบคะกี่ทบ
ทบเดียวก็ได้ค่ะใช่เราไม่ได้ซีเรียสมากอันนี้ใช่
อ๋อทบเดียวก็ได้ ไม่ซีเรียสนะคะโอเคพันเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่หม้อเลยปะคะ
โอเค ใส่ได้เลยค่ะเดี๋ยวโอเคใส่ ค่ะหลังจากต้มผ่านไปแล้วห้านาทีนะคะเราก็ได้เครื่องดื่มเรียบร้อยค่ะ
โอ้โหแบบ เดี๋ยวขอดมกลิ่นหน่อยนะคะว่ามี
ดมกลิ่นค่ะเป็นไงบ้างคะ ทั้งตะ
กลิ่นดีมากเลยค่ะชิม
ทั้งตะไคร้ใบเตยมาครบค่ะดีมาก
ชิมเลยได้ไหมคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงอยากชิมแล้วอะค่ะ
ได้เลยค่ะเราเริ่มจากร้อนก่อนไหมคะ
ได้ค่ะอ่าเริ่มจากร้อนนะคะ
โอเคเราทำแบบร้อนก่อนนะคะ
แต่ว่า พี่นิวจะไม่กินร้อนนะคะพี่นิวจะกินเย็นโอเคเดี๋ยวจะเป็นคนทานร้อนเองนะคะน้องเพน
โอเค
หน้าตาดีมากเลยนะคะเมนูร้อนนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นเมนูเย็น ขอใส่น้ำแข็ง
คนไปก็กลิ่นมานะคะนี่กลิ่นดีมากโอ้ฟุ้งทั่วห้องเลยค่ะตอนนี้ โอเค อ่ะมาใส่เลยนะอ่ะลืมค่ะ เตรียมหลอดไว้แล้วค่ะ ไปชิมกันเลยนะคะเดี๋ยวแบบนี่นี่เตรียมไว้แบบสวยมาก
โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะนี้ชื่อว่าเมนูอะไรคะพี่บาคะ
น้ำตะไคร้ใบเตยนั่นเองค่ะ
โอเคน้ำตะไคร้ใบเตยที่เป็นร้อนนะคะแล้วก็น้ำตะไคร้ใบเตยที่เป็นสูตรเย็นนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยไหมคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยนะ
โอเค ขั้นตอนนี้พี่เหนียวน่าจะชอบนะคะ
ค่ะชอบที่สุดเลยค่ะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะเดี๋ยวก็จะได้รู้ว่าจะชิมร้อนก่อนนะคะพี่บาชิมร้อน
โอเคได้
ก่อนไหมคะ
อันนี้คือที่ต้มยังไม่ได้ใส่อะไรนะคะ เดี๋ยวพี่บาขอเติมน้ำตาลทรายแดงนิดนึงนะคะ จะได้กินง่ายขึ้นเนาะ
เป็นสาวหวานนะคะพี่บาเป็นสาวหวานก็เติมหวานนิดนึงนะคะ
เติมไปช้อนหนึ่งนะคะ โอเค แล้วก็คนให้ละลาย
อันนี้เป็นแก้วแรกเลยปะคะที่ ที่ทานหรือว่าทำมาก่อนแล้วคะ
ก็เคยทำทำมาก่อนแล้วเคยทานแล้วด้วยค่ะใช่
อ๋อเคยทานแล้วด้วยนะคะแสดงว่าอร่อยแน่นอนนะคะ
ถ้าเราใส่หวานนิดนึงก็จะกินทำให้กินง่ายขึ้นโอเคหอมเลยค่ะ
อ๋อค่ะ เดี๋ยวชิมเลยค่ะ ถัดไปชิว
โอเค ต้องถอยมาดูข้างนี้นะโอเค
เป็นไงคะรสชาติ
หอมชื่นใจมากค่ะมีติดหวาน
หอมชื่นใจ นิดนึง
นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยกินง่าย
โอเคค่ะต่อไปก็จะเป็นเมนูเย็นนะคะอันนี้จะเป็นตะไคร้ใบเตยสูตรเย็นนะคะเราก็ใส่น้ำแข็งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ชึบชึบชึบคนนะคะเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ อุ๊ยไม่ได้ค่ะต้องถอดเฟซชิลออกนะคะโอเค ตะกี้เป็นมุกนะคะแบบ ตั้งใจให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วชิมให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง
เป็นไงบ้างคะสูตร healthy
ชื่นใจค่ะหอมเหมาะสำหรับเรามากเลยค่ะเป็นสาวรักสุขภาพนะคะ
ใส่ healthy นะคะนี้
โอเคค่ะเมนูนี้นะคะก็เป็นเมนูที่ รสชาติดีมากเลยนะคะก็ทำง่ายนะคะใครที่สนใจที่อยากจะทานนะคะสมุนไพรเครื่องดื่มสมุนไพรนะคะทานอยู่บ้านนะคะก็เป็นการหยุดเชื้อเพื่อชาติด้วยนะคะเราก็ไปทำเมนูเครื่องดื่มกันที่บ้านได้นะคะแบบง่ายมากเลยนะคะเพียงวัตถุดิบไม่กี่อย่างเท่านั้นเองนะคะ ค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะรายการชงปั่นลั่นร้านของเรานะคะก็ขอขอบคุณนะคะพี่บาด้วยนะคะที่มาแนะนำ
ขอบคุณค่ะ
เมนูเพื่อสุขภาพนะคะ ทานง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะให้กับเราแล้วก็วันนี้นะคะรายการนะคะชงปั่นลั่นร้านขอลาไปก่อนแต่ก่อนจะไปนะคะขอฝากช่องทางการติดต่อนะคะของพิพิธภัณฑ์การเกษตรนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter นะคะ at wisdom king fan นะคะท่านใดที่สนใจที่อยากจะโทรเข้ามาสอบถามมาพูดคุยกับเราก็สามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า สอง เก้า สอง สอง หนึ่ง สอง ถึง หนึ่งสาม ค่ะแล้วก็ง่ายกว่านั้นนะคะก็จะเป็นเว็บไซต์ของพิพิธภัณฑ์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท wisdom king ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะแล้วก็วันนี้นะคะรายการชงปั่นลั่นร้านนะคะก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบา
ย